สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวอยู่ที่น้ำตก ขุนห้วยเทินนะครับอยู่ที่ อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ น้ำตกอยู่ด้านในนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ กำลังจะเดินเป็นน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
ลายคาเมล่าทำปกกับอะไรนะ อะไรครับตัดต่อนะ
InShot พี่ InShot InShot
InShot
ครับ
InShot ลายคาเมล่าจำไม่ได้แล้ว
<laughs> โอ้เข้ามาตรงนี้เย็นวาบเลย เย็นวาบเลยตรงนี้ กำลังเดินทางไปน้ำตก <laughs> ได้ยินเสียงแล้วแต่ว่ายังไม่ถึง วันนี้พาเข้าป่า โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นน้ำตกแวบๆแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ลืมชื่อน้ำตกแล้วน้ำตกอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไปดูป้ายเดี๋ยวไปดูป้ายมัน
ขุนหินเทิน
ฮะ
ขุนหินเทินอะไรไม่รู้
เออน้ำตกอะไรไม่รู้เดี๋ยว น่าจะมีป้ายอยู่เดี๋ยวไปดูป้ายให้ว่าชื่อน้ำตกอะไร พาเข้าป่าเออตรงนี้เย็น ตรงนี้เย็นสบายท่านผู้ชม เย็นสบาย อากาศเย็น เดี๋ยวข้ามสะพานกัน ไปทางนี้กัน ว้าว นี่ไงน้ำตกเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ น้ำตกเจอแล้ว แต่ไม่กล้าไปตรงนู้นเดี๋ยวมันลื่น กลัวลื่น เอาแค่ตรงนี้พอ เอาแค่ตรงนี้พอน้ำตก ย้อนแสง ชื่อน้ำตก ขุนห้วยเทินท่านผู้ชม น้ำตกขุนห้วยเทิน เป็นน้ำตกเล็กๆนะแต่ว่าก็ได้บรรยากาศพอเข้ามาในนี้รู้สึกว่าเย็น เย็นเย็นเหมือนกันเย็นสบายเหมือนกันท่านผู้ชมเย็นสบายเหมือนกัน น้ำตก ขุนห้วยเทิน สวยงามสวยงาม ตรงนี้จะมี แมงมุมน้ำท่านผู้ชมแมงมุมน้ำ แมงมุมน้ำ เห็นไหมแมงมุมน้ำ ตรงนี้มีต้นไม้ล้มด้วยนะท่านผู้ชมต้นไม้ล้ม ต้นไม้ใหญ่แต่มันล้มไปแล้วเนี่ย ล้มลงไปเลย เพราะว่ามันเกาะดินไม่ค่อยดีมันก็เลยล้มเนี่ย ต้นไม้ล้ม ต้นไม้ล้ม สวยงามสวยงาม สวยงามสวยงาม
ตามพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา